นี่ค่ะ ว้าว ขบวนที่ สี่สิบสาม ค่ะ นี้ มาอย่างเร็ว ว้าว น้อง คิว ซี กับ คิว เอส วาย นานๆมาที ไม่รู้เลยว่าขบวนไหนเป็นขบวนไหน เดี๋ยวมาดูว่าเป็น ซี เอ็น อาร์ หนึ่งร้อยสิบแปด ไหม คิว เอส วาย ห้าสองสองแปด ขบวนนี้น่าจะเป็น สองห้าเจ็ด เดี๋ยวจะขึ้นคันนี้และไปลงที่ศาลายาค่ะ วันนี้พาทุกคนมานั่งรถไฟสายใต้จากธนบุรี สี่สี่หนึ่งศูนย์ อัลสตอม ขบวนนี้ไปน้ำตกนี่ค่ะ เราก็จะนั่ง สามห้าเจ็ด ไปลงที่ศาลายาต่อเลยเรานั่งขบวน สองห้าเจ็ด มาจากบ้านชิมพลี แล้วก็ลงที่ศาลายา ขบวนนี้ไปน้ำตกค่ะ ต่างชาติเต็มขบวนเลย หนาลันมาก สี่สี่หนึ่งศูนย์ อัลสตอม ทำขบวน สองห้าเจ็ด ต่างชาติเต็มลำ ไม่น่าเชื่อว่าต่างชาติชอบใช้รถไฟชั้นสามมาก ตู้สุดท้ายเป็นของเจ้าหน้าที่ค่ะ พอลงที่ศาลายาเสร็จแล้วเราก็มาเดินตลาด ใกล้ๆริมทางรถไฟค่ะ ตลาดเสื้อผ้า อู้ตลาดใหญ่มาก โอ้ไข่เยอะมาสะดุดแถวนี้ มีร้านกาแฟ อันนี้เป็นของอเมซอน ขบวนพิเศษที่ แปดสิบสี่ ค่ะ จากสุไหงโกลก ได้เป็นน้องคิวซี่ ห้าสองหนึ่งหนึ่ง
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีศาลายาที่นี่สถานีศาลายา สถานีความประสงค์จะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่ติดตัวมา
บพหหนึ่งศูนย์สองห้า ตู้สัมภาระ
นำลงทุกคนครับ ขบวนรถจอดเทียบ
ขบวนนี้สุดเขตแดนสยามเลย สุไหงโกลก ปะดังเบซา ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
รถคันนี้มาออกจากสถานีศาลายาแล้ว
ว้าว คุณปู่สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดค่ะทำขบวน โอ้โห คุณปู่สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดค่ะ วิ วิ่งตัดหน้ารถไฟ ถึงปลายทางอย่างปลอดภัย คุณปู่ทำขบวนเรียบร้อย ทำเองสับเอง นักเลงพอ